สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกๆ ท่านนะครับ โอ้โห ป้าข้างบ้าน ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่กำลังซาซาเงียบหายไปพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ออกมาอีกแล้วนะครับ นางไปออกรายการทีวี ชื่อรายการว่าโหยหิวหำนะครับ ซึ่งมีพิธีกรชายสัมภาษณ์ป้าข้างบ้าน นางป้าข้างบ้านก็รับบทบาทผู้ถูกกระทำอีกแล้วนะครับ FC ทุกท่าน ขณะที่เล่าความเป็นมาของตนเองออกรายการทีวีนะครับ ซึ่งผู้ชมทางบ้านส่วนใหญ่นั่งดูทีวีกันนะครับ บางคนก็กำลังกินข้าวเพิ่งอิ่มมาหมาดๆ เมื่อได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของนางป้าข้างบ้านคนนี้ ที่ออกมาเล่าความเท็จออกรายการทีวีนะครับ ถึงกับอ้วกแตกอ้วกแตนเลยทีเดียวนะครับ บางคนสำลักแทบไม่ทัน เพราะว่านางป้าคนนี้พูดตอแหล หาว่าตนเองถูกกระทำจากอดีตสามีของนางนะครับ แต่สิ่งที่ชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกับยายป้าข้างบ้านคนนี้นะครับ ชาวบ้านเขารู้ว่านางป้ากับอดีตสามีของนางเนี่ย เปิดร้านคาราโอเกะนะครับ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งนางป้าข้างบ้านคนนี้นะครับ ไม่ซื่อสัตย์กับอดีตสามีนะครับ แต่แอบไปแซบกับผู้ชายคนอื่น ที่ไม่ใช่สามีของตนเอง คือการไปมีชู้นั่นแหละครับ ไปมีชู้กับใครไม่ชู้ ดันไปมีชู้กับเด็กในร้านคาราโอเกะของตนนะครับ ซึ่งมันเหม็นฉาวโฉ่ ชาวบ้านเขารู้กันหมดนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ชาวบ้านร้านตลาดเขาก็รู้กันหมด รู้กันทั่วนะครับ ว่านางป้าคนนี้นอกใจสามีของตนเอง เป็นเพราะเหตุนี้แหละทำให้นางป้าข้างบ้านกับอดีตสามีต้องเลิกลากันนะครับ เลิกลากันไป ปัญหาต้นเหตุนางไม่ยอมเล่า นางไม่ยอมพูด สิ่งที่นางได้กระทำความผิดต่ออดีตสามีนี่นางไม่ยอมเล่าไม่ยอมพูดเลย แต่ว่านางป้าข้างบ้านคนนี้พยายามปกปิดความผิดของตนเองนะครับ FC ทุกท่าน ซึ่งมันปิดยังไงมันก็ปิดไม่มิดหรอกครับ ช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวมาปิดก็คงไม่มิด เพราะว่าชาวบ้านร้านตลาดเขารู้กันหมดนะครับ การที่นางป้าข้างบ้านไปออกรายการทีวีเล่าความเท็จแบบนี้นะครับ แทนที่จะมีคนรักคนสงสาร กลับกลายเป็นว่าทำให้คนเกลียดนางป้าคนนี้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ แทนที่นางจะสำเนียกสำนึกผิด ที่ตนเองได้ก่อนะครับ ร้านคาราโอเกะของตนเองแทบจะไม่มีคนเข้าไปนั่งดื่มกินแล้วนะครับ มันเป็นสาเหตุ ที่ทำให้บ้านต้องแตกนะครับ ต้องเลิกกับอดีตสามี เพราะว่านางแอบไปแซบกับผู้ชายคนอื่นนะครับ ยายป้าข้างบ้านคนนี้ เป็นคนมากๆ ไม่รู้จักพอนะครับ แต่ว่านางป้าคนนี้นางเก่งอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องนี้นางเก่งต้องยอมรับว่านางเก่งมากๆนะ ที่นางสามารถทำให้คนที่เคยรักเคยสงสารนางอะ เปลี่ยนจาก ความรักความสงสารนาง กลับกลายเป็นว่านางสามารถทำให้คนที่รักนางเนี่ยมาเกลียดนางได้นะครับ นางป้าคนนี้ เพราะปากของนางเองเลยแหละ ปากนางป้า ไม่ดีเองนะครับ นางไม่เคยโทษตนเอง พูดดีใส่ตัวพูดชั่วให้คนอื่นนะครับ เป็นเพราะปากของตนเองแท้ๆทำลายตนเองนะครับ ความชั่วของตนเองนะครับ พยายามปกปิดแต่จะ พยายาม บิดเบือน จะให้ทัวร์ลงหรือว่าให้ชาวบ้านเกลียดอดีตสามีของตนเอง แต่ว่า สังคมชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปเขารู้ความจริงว่า สิ่งที่นางพูดนั้นมันไม่เป็นความจริงนะครับ จึงทำให้ ชาวบ้านร้านตลาดต่างๆ ไม่ไป ใช้บริการร้านคาราโอเกะของนางนะครับทำให้ปัจจุบันนี้คาราโอเกะของนางแทบจะเจ๊งอยู่แล้วนะครับ นางไม่สำเนียกในเรื่องนี้ ที่นางออกมาพูดโกหกตอแหลนะครับ พูดให้ร้าย อดีตสามีของนางนะครับ กรรมเกิดจากการกระทำ นางทำร้ายตนเอง ไม่มีใครทำร้ายตนเองนะครับ นางป้าคนนี้ทำร้ายตัวเธอเองนะครับ แทนที่จะสงบปากสงบคำสำนึกผิดที่ตัวเองได้ก่อกับอดีตสามี นะครับ สิ่งที่ชาวบ้านเขารู้ คือนางนอกใจสามีนะครับ ไปแอบแซบกับผู้ชายคนอื่น เป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ของสามีนะครับ นี่แหละครับกรรมชั่วใดๆก็ตามที่นางป้าคนนี้ได้ทำไว้มันหนีไม่พ้นผลแห่งการทำชั่วนี้นะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง เล่าของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มันเป็นเรื่อง ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานะครับ รายการทีวีหนึ่งเนาะชื่อว่ารายการโหยหิวหำนะครับ ซึ่งเป็นรายการทีวีของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ซึ่งออกรายการเร็วๆนี้นะครับที่ผ่านมานะครับ FC ทุกท่าน